สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้พี่ผาสิพาไปเบิ่งเพิ่นตัดนะ หลังจากที่เพิ่นตัดต้นไหลต้นกกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็เอาไป
ป้าตัดหลายตัวถัดมื้อนี้
ทำความสะอาดนะคะ
เออตัดออกจากท่อน
ขอบอกก็ว่าเพิ่นอาชีพนี้เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดยามว่างเนาะพี่น้อง
เก็บไปยัง เราไปเที่ยวเชียงใหม่
หลังจากก่อนกินข้าวงายหยังเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็สิตัดมาไว้นะคะ แล้วก็
เบื่อแล้วบ่แห้ง
มาเตรียมสอยไว้เนาะ
เจ้
ตัดได้แล้วแล้วก็มาเตรียมยามมื้อเช้านะคะ
โอ้ยทางฝุ่นนะเขาบ่อึดแต่แนว
บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบเป็นทีละน้อยละน้อยเนาะ พอได้มาแล้วเราก็มาตัดดอกช่วงที่มันเป็นดอกออกนะคะ ให้มันเหลือแต่โคนแต่ต้นมันนะคะ แล้วก็นำไปสอยนะคะ บางบ้านเพิ่นมีหลายเพิ่นก็เฮ็ดหลายเนาะพี่น้อง ถ้าบางบ้านเพิ่นมีน้อยเพิ่นก็ปลูกน้อยเพิ่นก็สะสมไว้ สะสมไว้ยามแบบได้หลายๆแล้วก็ค่อยมาตำทอเป็นผืนนะคะ
เฮ็ดหยังซอยผู้อีกแล้ว
จั่งบ้านนี้ยายนี่เลามีน้อยนะคะเลาบ่มีหลายเลาก็สิ
จะต้องสาดมื้อใด ติ
เอาหยังมาตำไหลน้อยเดียวนั่น
ตัดมานะตัดมาเทื่อละน้อย
บ่ได้พอผืน
ถ้าต้นกกมันได้ที่เราก็ตัดมาเตรียมไว้นะคะ
นี่ เทิง
สอยเทื่อละน้อยแล้วก็
ไหลเทิง
เอาไปตากไว้รวบรวมไว้ยามมันได้หลายๆเราก็ค่อยทอทีเดียวนะคะ
ขอตำ ฉันเลย
ทุกวันนี้โลกเจริญแล้วนะสมัครออนไลน์
บ่ได้ยาก
อืม หน้าบ่ได้เฮ็ดเพราะมันสวนนะ
เฮ็ดแต่สวนแต่ไร่ติ
แต่สวนแต่ไร่
บ้านเรามีหยังนาอย่างเดียวเนาะ
คนที่มีหลายนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดหลาย เพิ่นก็สอยหลายๆแล้วก็เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้แล้วสิเอาไปตากแห้ง ได้หลายๆแล้วก็ตากแห้งถิ้มไว้นะคะ แล้วก็เอาไป
ใส่เฮ้ยตัด
ก่อนสิเฮ็ดเราก็เอาไปย้อมสีนะคะ แล้วแต่เรามักสีหยังเราก็เอาไปย้อมตามนั้นนะคะ เฮ็ดเวลาว่างเนาะ เวลาเช้า เวลาก่อนงายเวลา
เฮ็ดสองอันติ
คือเฮ็ดเวลาว่างอีหลีพี่น้อง นั่งอยู่จั่งซี้ก็เอามาเฮ็ดนะคะ เวลาอื่นเราก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันไปจั่งซี้นะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็ต้องเตรียมนะคะ เอาไปตากให้มันแห้งนะคะ เอาไหลที่เราสอยแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไปตากแห้งไว้ แห้งดีแล้วเราก็เอาไปเตรียมไว้ถ้าย้อมสี แล้วแต่มักสีซิ้ว สีแหล่ สีแดง สีชมพูนะคะ เฮ็ดตามลวดลายนะคะ อยากได้สีหยังก็ย้อมตามสีนั้นเลยนะจ๊ะ อันนี้คือไหลนะคะ ต้นไหลที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ หลังจากที่เฮาซอย เฮาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาเอามาตากแห้ง แล้วก็รวบรวมไว้นะคะ ถ้าเป็นสีธรรมชาตินี่ก็สวยงามดีคือกันพี่น้องนะคะ แล้วสีที่เฮาซอย เฮาตากแห้งไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาไปย้อมสีนะคะ ย้อมสีตามที่เฮาชอบใจ เฮาก็เอาไปย้อมตามนั้นเนาะ นี่คือสีเขียวนะ เพิ่นย้อมสีเขียว มันก็มีสีอื่นอยู่พี่น้องที่เพิ่นย้อมนะคะ แล้วแต่เฮามักอันใด เฮาก็ย้อมสีอันนั้นนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการขึ้นโฮงด้ายนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่สิทอสาด ทอเสื่ออันต่อไปนะคะ สิต่ำสาดอันต่อไป มันก็สิมีด้ายนะคะ ด้ายที่เพิ่นซื้อมาคือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้รู้สึกเพิ่นบอกว่ามันเป็นเบอร์ 4 มันจะน้อยจักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อความคงทน เฮาก็อาจจะเอาด้ายที่มันแน่นหนาถาวร เพราะว่าเพื่อว่าเสื่อสาดที่เฮาต่ำไปน่ะ มันสิได้ใช้ได้โดนเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเริ่มขึ้นโฮงนะคะ เริ่มขึ้นโฮง เตรียมในการขั้นตอนแรกนะคะ มัดอย่างดี ใช้แบบวิถีบ้านๆ เลยพี่น้อง บ่ได้แบบว่ามีแบบอิหยังที่มันเยอะแยะมากมายนะคะ เฮ็ดตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ดเลย นี่อันคือฮูแรกเนาะ ฮูแรกที่เพิ่นแบบเริ่มต้นเลยนะคะ สอดกลับไปกลับมาในฮูเฟิร์มนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฟิร์มเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้นเฟิร์ม แล้วก็ลากไปนะคะ ลากไปเฮ็ดคนเดียว แต่สมัยตะกี้พี่ฟ้าเฮ็ดกับแม่ แต่สมัยน้อยๆ พี่น้อง ต้องใช้สองคนเฮ็ด
เส้นแรก
เพราะว่ามัน
เส้นต่อไป
ตะกี้วิวัฒนาการมันยังบ่ทันได้ดีพอปานใด ต้องเริ่มเฮ็ดสองคนนะคะ คือคนหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งพี้ คนหนึ่งนั่งฝั่งพุ้นนะคะ ดึงกลับไปกลับมานะคะ แต่ว่าอันนี้
เส้นแรก
เพิ่นสามารถเฮ็ดคนเดียวได้นะคะ ขึ้นโฮงด้ายได้คนเดียวนะคะ
มัดไว้แล้วก็
ประหยัดแรงงานนะคะ ประหยัดแรงงานไปก็สอดไปเลยฮูที่สองนะคะ สอดกลับไปกลับมาแล้วก็ดึงนะ ดึงเส้นด้ายอีกเส้นหนึ่งให้มันไปอยู่ทางด้านหลังนะคะ
เฮ็ดเฮ็ดแบบเก่า
แล้วก็ ลากมาฝั่งหน้า แล้วก็มาผูกไว้ฝั่งหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ
ที่ดึงมาจาก อ๋อ ที่เฮาเสียบไว้หั่นแม่นบ่ เสียบเอา ที่จริงอันนี้ก็เฮ็ดบ่โดนแม่นบ่
โดนเติบอยู่
นี่โดนเติบ
ฮูที่สามนะจ๊ะ ฮูที่สาม เฮาก็จะสอดไปนะคะ สอดไปเรื่อยๆ นะคะ ไปเรื่อยๆ จนสุดเฟิร์มพี่น้อง เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ไปเรื่อยๆ จนสุดเฟิร์มเลย
แหย่เข้าไปอีก
แหย่เข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงเส้นที่มันเป็นเส้นน้อยๆ ออกมา
ที่สาม ก็ดึง
ไปเรื่อยๆ แล้วก็จนสุดเฟิร์มเนี่ย ดึงเส้นนี้ออกมานะคะ แล้วก็มาคล้องใส่อันสุดท้ายแล้วก็มัดนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จนจบจนเสร็จทั้งเฟิร์มนะคะ
แล้วก็เฮาก็มาดึงเอาฝั่งนี้ แหย่ แล้วก็มาดึงเอามุมนี้
ดึงเอาเส้นนี้
อ๋อ ดึงเอาเส้นนี้ ดึงมา ดึงมาใส่นี่
อ๋อ เที่ยว
เที่ยว มีจักฮูนี่ มีจักเส้น
เส้นบุก็สุดฟืม ผัดบ่ได้นับ
สุดฟืม <laughs> เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะ
เฮ็ดจนแล้วพู้นแหล้ว
อันนี้เขาเอิ้นว่าจั่งใดก่อน
เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ สำหรับการขึ้นโฮงด้ายนะคะ เพื่อที่สิทอเสื่อต่ำสาดผืนต่อไปนะคะ จากฮูแรกจนฮูสุดท้าย เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเฮามีเวลาว่าง เฮาก็ค่อยมาทออีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้คือฟืมนะคะพี่น้อง ฟืมที่เฮาแหย่ฮูให้มันครบเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า